ครับก็ก่อนอื่นอยากจะกล่าวถึงนโยบายของทาง รัฐบาล นะครับโดยเฉพาะ ท่าน สมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่งได้กำหนดให้ เรื่องของสมุนไพรเนี่ย เป็นนโยบายสำคัญที่ทางกระทรวงสาธารณสุขจะได้ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการนำสมุนไพรไทยนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเราก็อยู่ในประเทศ ในเขต โซนร้อนนะครับที่มีความหลากหลาย ของสมุนไพรจำนวนมากนะครับ เราจึงมีนโยบายที่อยากจะนำเอาสมุนไพรมา ส่งเสริมพัฒนาให้นำไปสู่การใช้ประโยชน์นะครับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินก็ให้นโยบายว่า เจ็บป่วยคาใด คิดถึงยาไทย สมุนไพรไทยก่อนไปหาหมอ นะครับอันนี้ก็เป็นทิศทางนโยบายที่ทาง กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็จะได้นำเอาเรื่องของ การพัฒนาสมุนไพรอย่าง เรียกว่าครบห่วงโซ่คุณค่านะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ อีกทั้งเรามีแผน พัฒนาสมุนไพรแห่งชาตินะครับ โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นกรรมการอำนวยการบริหารแผนตรงนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำส่งเสริมให้มีการปลูก สมุนไพรที่มี มาตรฐานมีคุณภาพนะครับเราก็มีการกำหนดมาตรฐานในเรื่องของ GACP นะครับ Good Agricultural and Collecting Practice นะครับอันนี้ก็จะทำให้ วัตถุดิบสมุนไพรเนี่ย มีมาตรฐานมีคุณภาพนะครับสามารถ นำส่งไปเข้าสู่กระบวนการในการแปรรูปผลิตนะครับในขั้นตอนของกลางน้ำนะครับซึ่งก็จะมีการพัฒนาทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีโดยการ วิจัยและพัฒนาอย่างเป็นระบบ นะครับ การที่ บริษัท ยูโรเบส ได้มีการอบรมประชุมสัมมนาวันนี้เนี่ย ในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีในการ สกัดนะครับในเรื่องของสาร ต่างๆคุณค่าทางโภชนาการที่มีอยู่ในสมุนไพรนะครับก็เป็นเรื่องที่ เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในวันนี้นะครับส่วนในเรื่องของปลายน้ำเนี่ยเราก็จะส่งเสริมไปให้สมุนไพรหลังจากผ่านกระบวนการแปรรูป สกัด ผลิตเป็น ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเป็นสารสกัดเนี่ยก็จะนำไปสู่การส่งเสริมให้มีการใช้ นะครับทำเป็นผลิตภัณฑ์ ทั้งเรื่องของเครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของยาหรือเวชภัณฑ์นะครับอันนี้ก็จะสร้าง มูลค่าหรือสร้างเศรษฐกิจในเรื่องที่เกี่ยวกับสมุนไพรอย่างครบวงจร นะครับแล้วก็จะสร้างรายได้ให้กับทั้งเกษตรกรผู้ปลูกนะครับ ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมโรงงานสารสกัดต่างๆนะครับต่อเนื่องไปจนถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็นำไปใช้ในการบริการนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยเราก็มีชื่อเสียง อย่างมากนะครับในเรื่องของอาหารไทย แล้วก็เรื่องของนวดไทย นะครับก็จะได้มีการนำเอาสมุนไพรต่างๆนะครับไปใช้เพื่อส่งเสริมให้มีการ จำหน่ายมีการเผยแพร่ไปในทั้งในตลาดในประเทศและตลาดต่างประเทศนะครับผมก็เชื่อว่าวันนี้การประชุมอบรมสัมมนาเนี่ยก็จะทำให้เราได้ มีการประสานแผนการดำเนินงานแผนการพัฒนาร่วมกันนะครับในทุกภาคส่วน แล้วก็ หวังว่าการประชุมอบรมสัมมนาเนี่ยก็จะได้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ครับ